กราบสบายดีพี่น้องกราบสบายดีท่านผู้ชมบัดสุผู้สุคนเด้อจ้าบ่ว่าสิอยู่ในประเทศลาวเนาะแล้วก็อยู่นอกประเทศประเทศไทยหรือว่าสิเป็นเอื้อยอ้ายลุงอยู่ทางเมืองนอกเรื่องกะกราบสบายดีบัดสุผู้สุคนเด้อจ้า
เออสีดำ ลืมจับ สอง บ่ได้จักคู่นะคะสี่สาม
หลายคนก็อยากให้มาอัปเดตอาการพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ดาวเรืองก็เลยสิมาอัปอัปเดตอาการตอนนี้เนาะพี่น้องเนาะ ว่ายังเจ็บท้องอยู่หรือบ่หรือว่าแนวใดที่ดาวเรืองเว้าออกไปแบบนี้ดาวเรืองหูดับพี่น้องเอ้ย หูดับตลอดเลยตั้งแต่ถือพามาเนาะ ตอนนี้ก็อยู่ห้านพี่น้อง ขายเครื่องอยู่ห้านคือเก่าจ้า เขายังขายเครื่องนักเรียนอยู่เด้อจ้า พวกส่งพวกหยังกะ มีหลายแบบพี่น้อง สิมาอัปเดตอาการพี่น้องตั้งแต่มื้อที่ว่าเจ็บท้องตอนกลางคืนเนาะ น่าน่าจะเป็นเจ็บเตือนพี่น้องเพราะมันเจ็บเป็นบาดเป็นบาดเนาะ
นี่แต่โต๊ะอันนี้นี่บ่ นี่แต่แนวนี้ว่าสั่น
ประมาณ ห้านาทีหรือว่าสิบนาทีสามนาทีมันจะเจ็บเนาะ แต่กะเมื่อวานนี่ก็ยังเจ็บอยู่แต่มื้อนี้เนาะ อาการก็ ดีขึ้นพี่น้องเอ้ย เมื่อวานนี้ไป โรงพยาบาลเนาะพี่น้องโรงหมอเนาะ อันท่านหมอเพิ่นว่าว่า ยังบ่ทันได้ฮอดมื้อเกิด ยังอีกประมาณสามอาทิตย์ อีกประมาณสามอาทิตย์นี่แหละพี่น้องจึงจะสามารถ เกิดได้แล้วก็ลูกก็ออกมาแข็งแรงแล้วก็โตก็บ่น้อยเกินไปเนาะถ้าคลอดเดี๋ยวนี้นะ ลูกจะ แบบว่า ลูกจะน้อยเด้อพี่น้องมันบ่ทันได้ฮอด มื้อเกิดเพราะว่าหาก็ได้สามสิบสามอาทิตย์เนาะปกติ คลอดแบบจะสมบูรณ์เมื่อน่ะ สามสิบหกหาสี่สิบสองอาทิตย์พี่น้องเพราะว่าเดี๋ยวนี้เราเรื่องหาก็ได้สามสิบสามอาทิตย์เนาะก็เลยรอต้องรอถาไปก่อนท่านหมอเพิ่นก็ว่าว่า ให้ประคองเนาะ ตอนนี้บ่าวไก่ก็เมื่อบ้านจ้ะพี่น้องจ๋าดาวเรืองอยู่ห้านกับแซมมี่บ่าวไก่เพิ่นเมื่อบ้านกับลูกชายเพิ่นพี่น้องน้องแบงค์เนาะ เมื่อวานนี้ดาวเรืองไปโรงหมอพี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าอั่น บ่ทันได้ฮอดกำหนดคลอดเนาะเจ็บน่าจะเป็นเจ็บเตือนพี่น้องน่าจะ ประมาณ ท้ายเดือนนี้เนาะหรือว่า หมดเดือนนี้พี่น้องเพิ่นว่าถ้าออกเดี๋ยวนี้นะมันบ่ทันได้ฮอดเกณฑ์มันเนาะ อันลูกน่ะจะจะตัวน้อยจะต้องได้อบพี่น้องเอ้ย แต่เรื่องน่ะเจ็บท้องญ้อนหยังหนึ่งน่ะ ย่างหลายแล้วก็เฮานั่งขายเครื่องหลายเนาะอีกอย่างก็ใส่แห่ต่ำแล้วก็มดมดลูกอยากต่ำเนาะแล้วก็ มันก็เลยเฮ็ดให้ลูกอยากออกไวก่อนกำหนดพี่น้อง ตอนนี้ก็ได้แค่อดเอาพี่น้องเอ้ย คอยย่างคอยไปคอยมาหมอหาว่า ให้ประคับประคองเนาะให้มันได้ ยังบ่ได้ก็ให้มันได้หมดเดือนนี้พี่น้อง ถ้าได้ก็พู้นแหละ อยากให้ประมาณวันที่ยี่สิบปลายเดือนสิบพู้นแหละเนาะแต่ว่าบ่ฮู้สิฮอดพุ้นหรือบ่เนาะ ได้หมดเดือนนี้ก็ ดีใจแล้วพี่น้องเอ้ยอดเอาพี่น้องสู้ๆไปนำกันนี่แหละเครื่องก็เตรียมไว้แหละแล้วเรื่องขอบพระคุณเนาะ อันเอื้อยอ้ายที่ฝากเงินมาให้ดาวเรืองซื้อเครื่องให้ลูก ก็ขอบใจหลายๆเนาะแล้วก็ขอให้ เอื้อยอ้ายเนาะเพิ่นมีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นเนาะ ดาวเรืองก็นับถือเพิ่นผู้หนึ่ง คือพ่อกับแม่พี่น้องเอ้ย ได้ลมเพิ่นแล้วก็รู้สึกว่าอืมอบอุ่นหลายพี่น้องเอ้ย ขอบพระคุณหลายๆเด้อเอื้อยเด้ออ้ายเด้อ ที่มาอุดหนุนดาวเรืองเนาะดาวเรืองก็ขอบใจหลายๆมื้อนี้บ่าวไก่กับน้องแบงค์เมื่อเฮ็ดบุญอยู่บ้านพี่น้องเอ้ยเนื่องจากว่ามื้ออื่นมีห่อข้าวสลากเนาะเพิ่นเมื่อแต่งผ้าขาวแล้วก็เฮ็ดต้นเฮ็ดหยังแล้วก็ลงใส่บาตรมื้ออื่นพี่น้อง ดาวเรืองบ่ได้เมือนำเนาะเพราะว่าเฮาบ่มีพี่น้อง เฮาบ่มีรถใหญ่มีแต่รถจักรก็เลยเมื่อกะย้านเสี่ยงพี่น้องเอ้ยอีกอย่างตัวเองก็ยังเจ็บท้องอยู่เนาะ เดี๋ยวนี้นะปวดหน่วงๆในหลังพี่น้องแล้วก็มาจ้องใส่ทั้งลูกและลูกนะก็แบบว่า ดิ้นแฮงพี่น้องเอ้ย หัวก็หมุนแฮงเนาะหมุนแฮงกว่าเก่า หมุนแฮงกว่าเก่าย้านแบบว่าเมื่อแหละ สิออกอยู่พุ่นแล้วก็ย้านว่า สิมาโรงหมอบ่ทันพี่น้องเอ้ย อีกอย่างก็เฮาต้องประคับประคองท้องไว้ให้มันได้อย่างบ่ได้ก็หมดเดือนนี้ก็เลยบ่ได้เมือนำเพิ่นซ้ำนี่สิได้น้องเลย หมดเดือนนี้สิได้
สบายดีป่าลุง
เหงาบ่ลูกน้องมาบ้านกับพ่อนะ สิได้น้องแล้วรู้สึกแนวใด บ่ลูก
ไม่รู้
รู้สึกแนวใด
ก็
ดีใจอยู่บ่
ดีใจ
ขอบใจป้าลุงแหน่ป้าลุงฝากเงินมาให้ซื้อเครื่องนะ
ป้าลุงขอบใจเด้อฝากเงินมาให้
ว่าหยังอีกอวยพรให้ป้าลุงแหน่ ให้ป้าลุงอยู่ดีมีแฮง
ให้ป้าลุงอยู่ดีมีแฮง
ให้ป้าลุงหาเงินหาคำได้หลายๆเด้อ
ให้ป้าลุงหาเงินหาคำได้หลายๆเด้อ
สุขภาพแข็งแรงเดินทางไปไสก็ขอให้ปลอดภัย
สุขภาพแข็งแรงเดินทาง
เดินทางก็ขอให้ปลอดภัยเด้อ
เดินทางก็ขอให้ปลอดภัยเด้อ
สินอนนำแม่บ่มื้อแลง
อืม
มื้อแลงปกติเพิ่นนอนนำแม่เฒ่าพี่น้องเพิ่นน่ะเพิ่นย้านมื้อแลงพ่อบ่อยู่น้องบ่อยู่เพิ่นก็เลยมีโอกาสได้นอนนำแม่ดีใจบ่ได้นอนนำแม่
ดีใจ
คิดฮอดพ่อกับน้องอยู่ เหงาบ่
ทอด
เป็นเหงาพี่น้องเอ้ยอยู่กับแม่อยู่หาดสองคนนั่งขายเครื่องนำแม่
แม่
วิทย์ยามเข้าโรงเรียนแล้วก็เงียบบ่มีฮอดคนซ้ำ
กระตุ้น
หึ
ชื่อกระตุ้น
ตุ่นยังอีกแล้วสแมวสิมาอยู่
แล้วบอกว่าเราบ่มา
อืม ไปลง ป้าเธอลองเสือ ต้นน่ะก็แบบนี้บ่ จ้าพี่น้องจ้า เถาลงเก็บเครื่องซอยพี่น้อง แต่อีต้นพี่น้องเอ้ยเถา เอ้า <laughs> เออ ลืมกระติกเงินมาซะ
อยากได้ตัวไหนก็ดึงกันเอาเอานอกออกก่อน
เมื่อเมื่อพี่น้อง ตลาดนะคะพี่น้อง
ยันบ่มีซ้ำบ่จักแหละ
ตลาดบ้านให้พี่น้อง เด้บ่ซื้อบ่ขนมนะ ฮะ ย่างเมื่อพี่น้องเมื่อนี้บ่ไกลบ่อยู่ ขับรถบ่ได้พี่น้องเอ้ย เฒ่าก็ออกนะ
ลง
มื้อนะเฮาล่มอยู่นี่แหละ <laughs> น้องมี่
ถ้าบ่มักลงขางนี่ น่ะถ้าใส่เกิบบ่พาล่าเขาก็ยัง
ป้า พี่น้องเอ้ย ทางกลับบ้านพี่น้องจ้า น่ากลัวจริงๆเลยทางอะไรจะขนาดนี้ ป้าตัว
เพื่อนเกิบ
ไว้จะจริงนะน้อง
<laughs> ป้าทาง
ทองแล้วก็มาซ่อมแขนนี่หรือแฟนของสุรพล
ซื้อนะแม่ มัดละพันกีบ
ละคน
<laughs> อยู่เพื่อนกับปลูกผัก
และ
อยู่เพื่อนกับปลูกผัก สามสหายพี่น้องมาเนี่ย
ขอในเงิน
ชื่อนะ
ชื่อน้ำ
ชื่อน้ำอีเลย สิบ่ไอบ่ เป็นไงพี่น้องเอ้ยปั้นท้องเลย บ่าวไก่เพิ่นเมื่อบ้านพี่น้องเมื่อนี้นะ โทรมาว่าสิมาหาบพี่น้องอย่าให้เมื่อนำ แต่บ่ฮู้ว่ารถใหญ่พอเฒ่าเฮาสิว่างบ่พอเพิ่นไปเวียกพี่น้องเอ้ย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งกับบัดนี้ เฮาก็บ่อยากกวนเพิ่น ปั้นท้องพี่น้องย่างก็บ่ได้ได้เลยพี่น้องเอ้ย ยังอีกยังอีกสามทิศพี่น้องสามทิศก็คลอดแล้ว หมอว่าน่าน่าจะบ่เกินสามทิศหรือว่าสองทิศเนาะเพราะว่าหัวน่ะลงแห้งพี่น้องเอ้ย อาการตอนนี้ก็คือเจ็บหน่วงๆไปหมดแล้วก็ หายใจบ่ออกพี่น้องแล้วก็ รู้สึกว่าเมื่อยเมื่อยแบบเมื่อยแห้งเลยเมื่อยแห้งแห้งพี่น้องเอ้ย นั่งซื่อๆแบบซ้ำเขาคลายเครื่องซื่อๆนี่ก็เมื่อย นั่งมืดมือเลย แม่เฒ่ากับหลานย่างตามหลังเราเรื่องย่างก่อนพี่น้อง ให้เพิ่นย่าง มาตามหลัง เอาอะไรพี่น้องจ้าเดี๋ยวเรื่องสิเดลาก่อนเด้อจ้า พอกันใหม่คลิปหน้าจ้า สบายดีเมื่อสุขุสุคนเด้อจ้าบ่ว่าสิเป็น ท่านผู้ชม เอฟ ซี และกะ ป้าลุงเนาะ กราบสบายดีจ้า